Good Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน
อรุณสวัสดิ์ครับท่านรัฐมนตรีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคุณสุชาติและคุณวัชรินทร์ครับผมวราวุธครับสวัสดีท่านผู้ฟังด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณนะคะที่ให้เกียรติมาเข้าในรายการ Good Morning ASEAN เช้าวันนี้นะคะ
ครับด้วยความยินดีครับ
ครับในช่วงสถานการณ์ระบาดโควิด -19 นี้นะครับในแง่มุมที่ถือว่ามันก็เป็นวิกฤตที่มาพลิกโอกาสให้กับเรานะครับในเรื่องของการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติอย่างตาม อุทยานแห่งชาติอะไรต่างๆของเราที่แบบผู้คนเข้าไปใช้กันค่อนข้างจะเรียกว่า <laughs> มากมายเลยนะครับแต่ว่าในช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการฟื้นฟูแล้วก็เตรียมพร้อมในการที่จะเปิดหรือว่าที่จะมีมาตรการอะไรที่จะรักษาเขาไว้ให้ได้อยู่ยืนยั้งยืนยงครับท่านครับ
ครับต้องเรียนคุณสุชาติคุณวัชรินทร์และท่านผู้ฟังนะครับว่า ช่วง2ปีที่ผ่านมาในสถานการณ์โควิด -19 นั้นเนี่ยต้องคิดว่ากระทรวงท่องเที่ยวกระทรวงทรัพย์เราเนี่ยนะครับ
ครับ
น่าจะเป็นกระทรวงเดียวเลยที่ได้รับผลกระทบในเชิงบวกนะครับจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับ
ฮะ
คิดว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็คงจะเป็นครั้งเดียวด้วยที่อุทยานแห่งชาติทั่วประเทศเนี่ยได้รับการพักผ่อนอนุญาตให้ได้พักผ่อนมาเป็นเวลานับปีนะครับ
อืม
อืม
ซึ่งช่วงเวลาที่พักผ่อนนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าเจ้าหน้าที่ของเราทุกคนไม่ได้นอนตีพุงอยู่บ้านสบายๆนะครับ เราได้กำชับให้ดูแลสถานภาพของสิ่งแวดล้อมนะครับสัตว์ป่าแล้วก็พืชพันธุ์พันไม้ทั้งหลายรวมทั้งสิ่งปลูกสร้างนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวตรงไหนที่ พังตรงไหนที่เราสามารถพัฒนาให้ดีขึ้นต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราได้ทำอยู่ตลอดนะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องเรียนว่า อุทยานของเราเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเล
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นทางบกนะครับหรือบนเขาในป่าต้นน้ำน้ำตกทั้งหลายแหล่นั้นเนี่ยอุทยานของเราเนี่ยพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวแล้วก็มีสภาพที่สวยงามแล้วก็สมบูรณ์นะครับรวมทั้งการออกแบบเพื่อ
อืม
ผู้พิการนะครับวีลแชร์เนี่ยหลายที่เราได้มีการปรับปรุงแล้วนะครับ
อื
อืมค่ะ
มฮะ
แล้วก็ในวันที่1พฤศจิกายนเนี่ยนะคะท่านรัฐมนตรีคะที่ประเทศไทยของเราเนี่ยจะเปิดประเทศ ไม่ทราบว่ามีการวางแผนอย่างไรบ้างคะเกี่ยวกับนโยบายการเปิดประเทศนะคะ
ครับตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีนโยบายจะเปิดวันที่1พฤศจิกายนนะครับต้องเรียนว่าอุทยานของเราเนี่ยเราได้เปิดให้บริการมาได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าแต่ละจังหวัดนั้นเนี่ยจะมีนโยบายต่างกันคือตัวผมเองเนี่ยจะไม่ออกนโยบายคลุมทั้ง155อุทยานเพราะว่าบางพื้นที่จะมีมาตรการโควิดที่ต่างกันไปบางจังหวัดสีแดงเข้ม
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
บางจังหวัดสีแดงอ่อนบางจังหวัดสีส้มอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมได้กำชับทุกอุทยานให้ปฏิบัติเหมือนกันจะเป็นยกตัวอย่างเช่นจากนี้ไปการท่องเที่ยวอุทยานจะเป็นการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่
ค่ะ
นะครับคือก่อนที่ท่านจะเดินทางไปนั้นเนี่ยท่านจะต้องเช็คก่อนว่าคือต้องจองเข้าไปก่อน
อืม
ฮะ
เพราะอุทยานทุกอุทยานจากนี้เราจะใช้ concept การ carrying capacity คือจำกัดปริมาณนักท่องเที่ยวว่าสมมติเขาใหญ่เข้าได้
อืม
8,000 คน 9,000 คนนะครับเมื่อเต็มแล้วเราจะหยุดไม่ให้เข้า
อ
นะครับถึงแม้ว่าสื
อืม
ม
ถานอันนี้ไม่ใช่ตามมาตรการโควิดแล้วนะครับอันนี้เป็นการที่จะปกป้องอุทยานของเราเนี่ยในระยะยาวให้มีความอุดมสมบูรณ์อยู่ที่ผ่านมาเมื่อก่อนนั้นเนี่ยอาจจะแออัดยัดเยียดกันเข้าไปแต่จากนี้ไปนะครับถ้าท่านไม่จองก่อนเนี่ยเมื่อเต็มแล้วเราจะไม่อนุญาตให้เข้า
อืม อือฮึ
นะครับเรามีแอปพลิเคชัน QQ ซึ่งผมเชื่อว่าพี่น้องคนไทยหลายท่านที่นิยมชมชอบเที่ยวในอุทยานก็จะได้มีการโหลดใช้ไว้แล้วนะครับเป็นการที่จะจองคิวนะครับแล้วก็ไปชำระเงินที่อุทยานในขณะนี้เนี่ยขั้นตอนการชำระเงินเนี่ยทางกรมอุทยานกำลังเร่งพัฒนาให้มีการชำระเงินออนไลน์ได้อยู่
อืม
นะครับอันนี้จะเป็นการควบคุมปริมาณนักท่องเที่ยวในทุกแหล่งท่องเที่ยวไม่ให้มีมากจนเกินไป
อืม
นะครับรวมถึงการทำความสะอาดผมยังย้ำอยู่นะครับทำความสะอาดฆ่าเชื้อต่างๆในบริเวณที่มีนักท่องเที่ยวที่หนาแน่นนะครับความสะอาดภาพรวมห้องน้ำนะครับถังขยะทั้งหลายจะต้องไม่มีในเขตอุทยาน
อืม
อืม
นะครับ
อืม
รวมถึงที่จะต้องเข้มงวดกับนักท่องเที่ยวในประเด็นเรื่องการดูแลธรรมชาตินะครับไม่เข้าไปเด็ดต้นไม้ไปเด็ดดอกไม้ไปรบกวนนะครับสรรพสัตว์ทั้งหลายเพราะว่าการไปเที่ยวในธรรมชาติหรืออุทยานนั้นเนี่ยเราไปเพื่อไป observe หรือว่าไปดูมือแต่ดูแต่ตามืออย่าต้อง
อืม
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นบนบกหรือแม้แต่จะเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งใต้น้ำคนที่ไปดำน้ำนะครับ
อืมค่ะ
ฮะ
ดูอย่างเดียวอย่าเอามือไปแตะอย่าเอาเท้าไปเขี่ยอย่าไปอะไรคุณไปดูคุณไปเยี่ยมบ้านเขาขอให้ทำตัวเป็นแขกที่ดี
ค่ะ
อืม
นะครับหรือการไป ตั้งแคมป์อย่างเงี้ยนะครับไปเปิดเพลงไปทำปิ้งบาร์บีคิวรบกวนคนอื่นอันนี้เราก็จะเข้มงวดมากขึ้นนะครับ
ค่ะ หมายความว่าจะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจตราดูแลใช่ไหมคะไม่ใช่เพียงแต่เป็นการปักป้ายเพื่อเตือนสตินักท่องเที่ยวเท่านั้น
อืม
ถูกต้องครับเราจะมีทั้งสองอย่างนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจตราผมกำชับท่านอธิบดีไปว่าขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งและเข้มงวดแต่ต้องมีความอ่อนโยนและถ้อยทีถ้อยอาศัยกับนักท่องเที่ยว
อืม ค่ะ
เพราะว่าความเข้มงวดและความเข้มแข็งนั้นไม่ได้แปลว่าต้องก้าวร้าว
อืม อืม
ต้องเรียนว่าทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยนะครับถ้าหากว่าท่านผู้ฟังนักท่องเที่ยวท่านใดได้ไปประสบพบเห็นสิ่งที่ไม่เป็นตามที่ผมพูดเนี่ยขอให้แจ้งมาที่กระทรวงการท่องทานโทษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เลย
ครับ
อืม
นะครับ
ผม
ค่ะ
หรือว่าทางที่กรมอุทยานเราจะดำเนินการโดยทันทีนะครับ
ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสะอาดเอ่ยอะไรเอ่ยเพราะว่า ผมเนี่ยย้ำอยู่ตลอดว่าอุทยานเป็นสมบัติของคนไทยทุกคนฉะนั้นกระทรวงทรัพย์เราเนี่ยจะดูแลอย่างเต็มที่และก็ต้องให้นักท่องเที่ยวนั้นเนี่ยได้รับความประทับใจกลับไปด้วยนะครับ
ครับ
อืม
ท่านครับในช่วงที่โควิดมันแพร่ระบาดเนี่ยนะครับการใช้พลาสติกเนี่ยมันกลับมาเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับอันนี้
อืม
มันพอเราเปิดแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องนี้ในอุทยานแห่งชาติของเราไหมครับ
คือตั้งแต่ช่วง ผมเข้ามาทำงานเนี่ยนะครับเราได้ขอเป็นนโยบายว่าในเขตอุทยานเนี่ยเราขอไม่ใช้ถุงพลาสติกแบบครั้งเดียวทิ้งเรา
ฮะ
อืม
ขอไม่ใช้หลอดพลาสติกเราขอไม่ใช้ถาดโฟม
ค่ะ
ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังดำเนินการตามนโยบายนั้นอยู่นะครับถ้า
อืม
อืม
หากว่านักท่องเที่ยวท่านใดไปเห็นนะครับว่ามีหลอดพลาสติกหรือว่ามีถาดโฟมอย่างไรเนี่ยขอให้แจ้งเข้ามาอีกเหมือนกัน
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
คือสิ่งต่างๆที่ผมมอบให้เป็นนโยบายนั้นเนี่ย ผมก็ยืนยันนะครับในการที่จะทำงานแต่บางครั้งเนี่ยอาจจะมีบางอุทยานหรือว่าเจ้าหน้าที่บางท่านอาจจะละเลยหรือว่าอาจจะหลงลืมไปบ้างนะครับถ้าหากว่ามีนักท่องเที่ยวหรือท่านผู้ฟังท่านใดช่วยแจ้งเข้ามาเนี่ยเราก็จะได้เข้มงวดไปได้ทุกจุดนะครับ
อืม อืม
อืม
ค่ะค่ะ
ทีนี้ถือว่าอย่างในช่วงนี้นะครับท่านตั้งแต่ท่านมาทำเนี่ยผมว่ารู้สึกว่ามันมีการปรับอะไรไปในทางระเบียบการดูแลต่างๆเนี่ยไปในทางเรียกเป็นเรียกว่าสากลแล้วก็ศิวิไลมากขึ้นด้วยแต่ว่าพอเราจำกัดนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยรายได้ของการที่จะได้เข้ามา
อืม ค่ะ ค่ะ
ในกรมอุทยานต่างๆมันก็จะลดลงทีนี้ท่านจะทำอย่างนี้ยังไงฮะให้การรายได้มันคงอยู่แล้วก็สามารถที่จะรักษา
ใช่ประเด็นเรื่องนี้ก็น่าสนใจใช่ไหมคะท่านรัฐมนตรีคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะอาจารย์เกษมสันต์วีรกุลนะคะก็เพิ่งจะนำตัวเลขเปรียบเทียบมารายงานให้ฟังก่อนที่จะเกิดโรคระบาดโควิด-19
ทรัพยากรได้ด้วยเนี่ย ใช่ใช่มัน trade off อืม
ถ้าหากว่าดูในเรื่องความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะ
ใช่ อืม
ความสามารถในการแข่งขันด้านการท่องเที่ยวของไทยเนี่ยเราอยู่ในลำดับที่130จาก140กว่าประเทศเนี่ยค่ะท่านรัฐมนตรีคะ
อืม
คือต้องเรียนว่าแนวทางการอนุรักษ์กับแนวทางการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจนั้นเนี่ยคงต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไป
ค่ะ
นะครับ
ฮะ
ถ้ามุ่งแต่จะเอาเรื่องตัวเลขยอดเงินอย่างเดียวอุทยานเราก็จะเสื่อมโทรมลงไป
อืม
ครับ
แล้วพอทิ้งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆผ่านไป3ปี5ปี10ปีเนี่ยมันก็จะเสื่อมโทรมจนถึงขั้นที่ไม่มีใครอยากจะมาเที่ยว
ค่ะ
อืม
นะครับพอถึงจุดนั้นสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับเราจะต้องปิดอุทยาน ยกตัวอย่างเช่นจุดดำน้ำในแถบซิมิลันเนี่ยบางจุดเนี่ยเราจะต้องปิดเพราะว่าเสื่อมโทรมลงหรือแม้แต่ยกตัวอย่างดีที่สุดเลยอ่าวมาหยาทุกวันนี้เรายังปิดอยู่นะครับจากการที่โดนทำลายไปอย่างมหาศาลนั้นเนี่ยวันนี้ต้องเรียนเลยว่าปะการังในอ่าวมาหยาแทบจะเหลืออยู่ประมาณ
ฮะ ฮะ ฮะ
1-2% เท่านั้นเอง
อืม
โอ้
ดังนั้นประเด็นที่บอกว่าได้เงินได้รายได้น้อยลงนั้นเนี่ยถ้าจะให้พูดแบบ ชัดๆเลยก็คือว่าน้อยก็น้อย
อืม
อืม
นะครับแต่ว่าได้น้อยๆแต่ได้นานๆดีกว่าได้มากๆแล้วได้ทีเดียวแล้วจบผมไม่ต้องการเช่นนั้นเป็นการ
ฮะ
อืม
สร้างภาระให้กับลูกหลานเป็นการทำงานที่ไม่คิดถึงอนาคตของประเทศนะครับ
อืม
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยคือได้น้อยลงเนี่ยมันไม่ใช่หายไปแบบว่าอยาก100 บาทเหลือ10 บาทอะไรอย่างนี้
อืม
นะครับนักท่องเที่ยวยังมาท่องเที่ยวอยู่เรื่อยๆแต่ว่าได้ความประทับใจได้ความสวยสดงดงามกลับไป
ครับ
ได้ความยั่งยืนกลับไปเนี่ยผมคิดว่าในระยะยาวมันเป็นแนวทางที่ทำให้มีความยั่งยืนมากกว่าเป็นการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนมากกว่านะครับ
ค่ะ อืมค่ะโอ้ได้ฟังอย่างนี้ก็อุ่นใจนะคะเพราะว่าเป็นคำพูดของท่านรัฐมนตรีเองเลยนะคะว่าได้น้อยก็น้อยแต่ว่าให้มันแบบว่าอยู่ยาวนานต่อเนื่องไปพร้อมๆกับ
อืมฮะ ใช่ ใช่ น้อย
ความยั่งยืนของสภาพแวดล้อมด้วย
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมคือเราได้นะผมว่าก็พูดตรงๆนะครับค่าอัตราค่าเข้าชมหรือว่าเข้าไปชมสิ่งสวยงามเนี่ยมันถูกถูกครับจะมีการขึ้นราคาไหมครับ
อืม ถูก
คือต้องเรียนคุณสุชาติเลยนะครับว่าผมเองนั้นเนี่ยอยากจะขึ้นราคาเหลือเกิน
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราค่าเข้าของคนไทยหรือต่างชาติ
ค่ะ
แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยก็จะได้รับเสียงตอบรับกลับมาซึ่งเราก็เห็นใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์โควิดหรือว่าสภาพเศรษฐกิจเช่นนี้นะครับแต่ว่าในอนาคตนะครับเราก็มีแผนที่อาจจะปรับขึ้นราคาแต่ว่าไม่ใช่ปรับพรวดพราดจาก30
ค่ะ อืม
บาทขึ้นเป็น 80 บาทอะไรอย่างนี้
อือฮึ ค่ะ
ฮะ
ถ้าจะขึ้นเนี่ยมันก็จะต้องขึ้นเป็น
ค่ะ
step ไปบอกว่าปีนี้อาจจะว่าภายในเวลา5ปีนะครับเราจะขึ้นจาก30
ค่ะ
บาทเป็น60 บาทแต่ว่าเราจะขึ้นปีละ5บาทหรืออะไรเช่นนี้
อืมฮะฮะ
ค่ะค่ะ
นะครับไม่ใช่พรวดพราดขึ้นไปเพราะที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยความสะดวกสบายแล้วก็เรียกว่ากระเป๋าสตางค์ของนักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน
อืมค่ะ
อืม
นะครับถึงได้บอกว่าการอนุรักษ์แล้วก็การเรื่องเศรษฐกิจนั้นเนี่ยต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไป
ค่ะ
อืม
จะ
ค่ะ
อนุรักษ์อย่างเดียวก็ไม่ได้จะเอาเศรษฐกิจจ๋าเกินไปเลยก็ไม่ได้
อืมค่ะ
ดังนั้นนะครับการที่จำกัดปริมาณนักท่องเที่ยวไว้ก่อนของเราดีรักษาให้ดีอยู่แล้วถึงเวลาเนี่ยค่อยๆปรับราคาขึ้นถึงเวลานั้นผมคิดว่าคนก็จะยอมรับได้มากกว่าไม่ใช่ว่าแพงขึ้นด้วยแล้วก็เสื่อมโทรมลงด้วยนั้นเนี่ยมันสวนทางกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ใช่
คุณวราวุธคะปลายเดือนนี้จะมีการประชุมสมัชชาประเทศภาคีอนุสัญญาสหประชาชาติครั้งที่ 26 หรือที่เรียกกันว่า COP26 เนี่ยนะคะรัฐบาลไทยเราจะแสดงจุดยืน
ครับ
แล้วก็ท่าทีต่อเวทีการประชุมนี้ยังไงบ้างคะ
ต้องเรียนว่าประเทศไทยเราเป็นหนึ่งในผู้นำในประเทศอาเซียนเลยนะครับในการ
อืม
แก้ไขเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีมาตรการต่างๆเรื่องสิ่งแวดล้อม สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราจะไปเสนอนะครับเป็นแผนยุทธศาสตร์ระยะยาวในการ เขาเรียกว่าพัฒนาการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกในระดับต่ำนะครับเขาเรียกว่า
อืม
long term greenhouse gas emission strategy low greenhouse gas emission development strategy นะครับซึ่งแผนตัวนี้เป็นแผนที่จะกำหนดเอาไว้เลยว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะครับภายในครึ่งหลังของศตวรรษนี้ก่อนถึงปี
ค่ะ
2100 เนี่ยเราจะก้าวเข้าสู่สถานะ Zero GHG หรือว่ามีเน็ตการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์เนี่ยนะครับ ภายในประมาณปี 2090 นะครับ
อืม
อืม
แล้วก็เราจะเข้าสู่สถานะที่ว่าเป็น peak year หรือว่าปลดปล่อยก๊าซ เรือนกระจกเนี่ยประมาณปี 2030 นะครับแล้วก็อีกปีหนึ่งที่จะเป็น milestone ก็คือว่าเราจะเป็น carbon neutrality หรือปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเน็ตเป็นศูนย์เนี่ยปี
อืม
2065 คือ milestone ต่างๆเหล่านี้เนี่ยปี
อืม
2030 ปี 2065 และปี 2090 นั้นเนี่ยจะเป็นตัวที่กำหนดอยู่ใน long term strategy อันนี้ซึ่งในอาเซียนเนี่ยเพิ่งมีแค่ 2-3 ประเทศเท่านั้นเองที่ส่งแผนตัวนี้ไปยัง COP26 นะครับซึ่ง
อืม
อืม
ประเทศไทยเนี่ยก็เป็น1ใน3 การที่ส่งแผนตัวนี้ไปเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่า
อืม
ตัวเลขต่างๆปีต่างๆที่เราบอกว่าเราจะทำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่แค่พูดลอยๆ
ฮะ
บางประเทศบอกว่าจะก้าวเข้าสู่ Net Zero GHG ปี 2050 อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยแต่ไม่มีแผนรองรับ
อืม
นะครับ
อืม
ประเทศไทยเราเนี่ยมีแผนชัดเจนทีนี้บางคนก็อาจจะบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยเก่งเรื่องแผนมีแต่แผน
ฮะ
เราก็นิ่ง นะครับไม่มีแนวทางทำชัดเจนแต่ต้องเรียนว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วในเบื้องต้นของที่เราเข้าร่วมข้อตกลง
<chuckles>
Paris Agreement เนี่ยเราเรียกว่า
ค่ะ
NAMA เนี่ยย่อมาจากว่า Nationally Appropriated Mitigation Action คือเป็นการลดโดยภาคสมัครโดยความสมัครใจ
ค่ะ
ฮะ
นะครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่ง NAMA นั้นเนี่ยต้องเรียนว่าในรายละเอียดเนี่ยนะครับเวลาเราจำกัดแต่ว่าขอเรียนว่า NAMA ที่เรากำหนดเอาไว้เนี่ยเราทำได้เกินเป้าหมายคือการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในประเทศไทยจนถึงปี
อืม
2513เนี่ยเราทำได้เกินเป้าหมายไปเกินกว่า2เท่าตั้ง
ค่ะ
ครับ
เป้าไว้ 7% เราทำได้ลดไป 17%
ค่ะ
อืม
นะครับ
สุดยอด
ดังนั้นเนี่ยเราทำมาแล้ว
ฮะ
แล้วเราก็จะทำอีกเราจะทำให้ดู
อืม ค่ะ
ฮะ
สิ่งที่ประเทศไทยจะไปบอกทั่วโลกคือว่าเราไม่ได้ดีแต่พูดนะครับ
ค่ะ
เรา
อืม
เราทำมาให้เห็นแล้วแล้วก็มีแผนชัดเจนที่จะทำ
ค่ะ
อืม
อาค่ะ
อย่างไร
เป็นกำลังใจให้ท่านเลยนะครับมีคำถามของผู้ฟังมาบอกว่าเนี่ยปัญหาเรื่องเสียงเนี่ยเวลาเข้าไปในอุทยานแห่งชาติแล้วจะมีคนแบบบางทีก็แบบไปทำปาร์ตี้ทำเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยมีบทลงโทษอะไรบ้างครับท่านครับ
อ๋อมีครับรอบนี้เราจะนิมนต์ออกนะครับ
<laughs>
คือผมให้ทุกอุทยานเนี่ยบริเวณที่แคมปิ้งเนี่ยนะครับ ติดป้ายเอาไว้เขียนเอาไว้เลยนะครับว่าสถานที่แห่งนี้ถ้าท่านมีความประสงค์ที่จะเปลี่ยนสถานที่กินเหล้า
อืม
นะครับหรือเปลี่ยนสถานที่ร้องเพลงนะครับหรือเปลี่ยนสถานที่ปาร์ตี้เนี่ยขอความกรุณาไปที่อื่นอย่ามา
ค่ะ
อืม
อืม
ที่นี่
ค่ะ
เพราะว่ามาที่นี่นะครับเราต้องการความสงบเราต้องการไม่ใช่มาปิ้งบาร์บีคิวอยู่เต็นท์ข้างๆเรา
อา ค่ะ
อืม
นะครับต้องเห็นอกเห็นใจผู้มาท่องเที่ยวด้วยนี่คือสิ่งที่ผมได้บอกว่าเจ้าหน้าที่เราจะเข้มงวดเรื่องนี้ถ้าหากว่าพูดแล้วไม่ฟัง
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราก็จะนิมนต์ออกจาก
นี่มันออกเลย
อุทยานของเราไป
ค่ะค่ะ ค่ะวันนี้ขอ
นะครับ
ครับ
ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะท่านรัฐมนตรีคะ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณมากครับงั้นเราก็ลา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณผู้ฟังไปด้วยกันเลยนะครับทั้ง3 คนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ